สิมาสานลายกวาง แล้วก็ขึ้นโครงสร้างไว้เรียบร้อย <laughs> โครงฐานพื้นฐานมันไว้แล้ว อันนี้ก็คือลายสามทั่วไป ก็ยกหนึ่ง เส้นที่หนึ่งยกหนึ่ง เส้นที่สองยกสอง ตามรูปเลยเด้อ เส้นที่สามยกสอง ข้ามสอง ยกหนึ่ง เส้นที่สี่ยกสอง ข้ามสอง ยกสอง เส้นที่ห้ายกสอง ข้ามสอง ยกสอง เส้นที่หก ยกหก ยกหก ข้ามสี่ ยกหนึ่ง เส้นที่เจ็ด ยกหก ยกหก ข้ามสี่ ยกสอง ต่อไปเส้นที่แปดนี่ สังเกตเด้อบาดนี้ สิขึ้นปากแล้วเด้บาดนี้ ยกสองนี่ ดูตามรูปเลยเด้อ ยกสอง ข้ามหนึ่ง แล้วก็ยกเจ็ด ยกเจ็ด ข้ามสอง ยกสอง ข้ามสอง ยกหนึ่ง สิขึ้นปากกวางแล้ว ไปเส้นที่เก้าแล้วได้บาดนี้ นี่เอาขึ้นหม่องเก่านี่ ยกห้า ข้ามหนึ่ง แล้วก็ยกเจ็ด หนึ่ง สอง สาม ยกเจ็ด ข้ามสอง ยกสอง ต่อไปเส้นที่ 10 ได้บาดนี้ สิขึ้นเขาแล้วได้ สิเฮ็ดหน่วยตาแล้ว ยกสอง ข้ามหนึ่ง ยกสอง ข้ามสาม แล้วก็ยกเก้า ยกเก้า นี่เป็นหน่วยตาแล้วนะเนี่ย อันนี้คือตา เส้นที่ 11 ขยับขึ้นมาอีก ขยับขึ้นมาอีก สิเป็นเขาอีกแล้ว ยกห้า สี่ ห้า ยกห้า ข้ามห้า ข้ามห้า แล้วก็ยกเจ็ด หนึ่ง สอง สาม ยกเจ็ด เส้นที่ 12 แล้วเด้บาดนี้ ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสอง แล้วก็ข้ามมาเจ็ด แล้วก็ยกห้า นี่ ต่อไปเส้นที่ 13 เนาะ เส้นที่ 13 มันก็ยกเส้นนี้ ยกเส้นนี้ ยกหนึ่ง ข้ามสอง ยกสอง แล้วก็ข้ามเจ็ด หนึ่ง สอง สาม ข้ามเจ็ด ยกสาม สิเป็นหางแล้วเด้ บัดนี้เด้ ต่อไปเส้นที่ 14 เนาะ ยกหนึ่ง นี่ จุดนี้ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกหนึ่ง แล้วก็มาข้ามมาแปด ข้ามแปดแล้วก็ยกหนึ่ง นี่ บัดนี้เส้นที่ 15 เด้ 15 สิสังเกตเฮาสิสอดเข้าตรงนี้ นี่ สอดนิ้วเข้าตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมาสี่ สี่ แล้วก็ข้ามมาห้า ข้ามมาห้าแล้วยกหนึ่ง แล้วก็ยกตรงหางอีก ข้ามสอง ยกหนึ่ง นี่ อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นดาวอยู่ก้นนะบัดนี้ ที่ 16 ด้วยบัดนี้ ยกหนึ่งตรงนี้ เด้อ สังเกตเอาตามรูปเด้อ ยกหนึ่ง ข้ามสี่ ข้ามสี่ ยกสาม สิเฮ็ดดาวแล้วเด้ บัดนี้เด้ เฮ็ดกากบาทตรงก้นน่ะ ไปเส้นที่ 17 เนาะ สังเกตเด้อ ยกตรงนี้ ตรงเขาตรงนี้ สอง แล้วก็ข้ามมาห้า ข้ามห้า ยกหนึ่ง นี่ สิเป็นดาวในก้นแล้ว เป็นกากบาท <laughs> เป็นกากบาทในก้นแล้ว ต่อไปเส้นที่ 18 เนาะ ก็ยกหนึ่ง ข้ามสอง แล้วก็ยกหนึ่ง สิเฮ็ดดาวอีก อยู่ก้นอีก ที่ 19 บัดนี้เราก็ยกตรงนี้เลย ตรงนี้เลย มาเกี่ยวกับตรงไหนแล้วเนี่ย ยกสาม ยกขึ้นมาพร้อมกันเลยสามเส้น ไปเส้นที่ 20 เส้นสุดท้ายก็ยกตรงนี้เลย เส้นเดียว ยกมาเส้นเดียว แล้วก็ทำขอบใส่ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหรือว่าสงสัย สงสัยอีหยังก็แนะนำกันมาได้เด้อ ติชมกันได้ อันนี้ก็เน้นเฉพาะตัวกวาง ขอบมันก็ยังบ่ได้บอก <laughs> ขอบมันก็ลายสาม ขอบมันก็ลายสาม ลายสามธรรมดา วันนี้ก็เก็บขอบได้บัดนี้ เฮ็ดขอบให้บัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลายกวาง เสร็จเรียบร้อย สิเป็นลักษณะนี้